แอฟ ทักษอรเปิดใจเล่าทั้งน้ำตาจากเคยคิดว่าไปต่อได้ในวันที่สูญเสียครั้งใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่หัวใจแกร่งและสตรองสุดๆสำหรับแอฟ ทักษอรที่ล่าสุดเจ้าตัวได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการสวิตพอดแคสต์ที่มีจ่ายศศินีเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการจ๋าได้ถามถึงช่วงเวลาที่นางเอกสาวได้สูญเสียคนสำคัญในชีวิตอย่างคุณพ่อเนื่องจากสาวแอฟดูสนิทกับคุณพ่อมากๆจึงเป็นมากกว่าการสูญเสียเหมือนเสียคนในทีมของเราแอฟไปต่อได้อย่างไร ด้านแอฟก็ได้เผยว่าได้ในใจคิดว่าได้อยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าก็ไม่เคยเห็นใครที่เสียคุณพ่อคุณแม่แล้วไปต่อไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่ได้ละน้ำตาไหล จ๋าพี่ก็คุณพ่อเสียเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันสูญเสีย position บางอย่างไป แอฟคิดว่าแอฟเข้าใจพี่จ๋ามากๆแบบมันสนิทมากๆไม่ได้เป็นอารมณ์แบบคุณพ่อหน้ายำเกรงแบบนั้นเหมือนเป็นความรักและความผูกพันมากๆจริงๆซึ่งของแอฟไม่ได้ทีเดียว แต่ว่ามันรู้สึกวูบลงไปเลยครั้งแรกตอนที่คุณพ่อสโตรกแล้วรู้สึกว่าสูญเสียแล้วทั้งที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่แต่ว่ามันสูญเสียเพราะว่าเราไม่สามารถสื่อสารกับท่านได้ จ๋าเป๋เลยเนอะ แอฟสุดๆค่ะไม่มีคนที่จะพูดกับเราได้ทุกอย่างตอนที่แอฟมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวคนที่แอฟโทรไปบ่นระบายบางทีพอย้อนกลับไปบางเรื่องก็ผู้หญิงแอฟไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังนะคะดึกดื่นก็โทรหาคุณพ่อนะคะ ไม่บอกคุณแม่นะคะเหตุผลเพราะว่าคุณแม่จะเก็บไว้เป็นเรื่องใหญ่ๆด้วยความเป็นผู้หญิงเขาจะคิดมากกลัวเขากังวลแต่ถ้าคุณพ่อเขาจะมีมุมที่เขาแสดงความเห็นด้านผู้ชายเราก็รู้สึกว่าเราพ้นได้ทุกอย่าง เป็นที่ฟังของเรามั่นใจว่าเป็นคนเดียวในโลกที่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครและจะติดต่อได้ตลอดจังหวะที่รู้ว่าสูญเสียไม่ใช่วันงานศพแต่คือจังหวะที่คุณพ่อสโตรกและเราไม่สามารถจะสื่อสารกันได้อีกแล้ว แต่ก็ยังเป็นจังหวะที่โชคดีได้เฝ้าคุณพ่อและได้ร่ำลากันจะมีจังหวะที่แอฟกับน้องตั้งใจลาคุณพ่อบอกพอแล้วดึกแล้วไปทานข้าวอย่านั่งทานที่โรงพยาบาลแม้กระทั่งโมเมนต์สุดท้ายของคุณพ่อยังรักและหวังดีได้ลาแบบตั้งใจลาแต่เราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายสุดท้ายธรรมชาติก็ยุติธรรมทุกคนก็เจอเหมือนกันหมด